ตรวจสอบรายได้จากการขายสินค้าบน Shopee นะครับ วิธีการตรวจสอบรายได้จากการขายสินค้าบน Shopee นะครับ เพื่อเราจะยื่นภาษีตัวของบุคคลธรรมดานะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เรามาเริ่มไปพร้อมกัน เดี๋ยวจะจับมือทำนะครับ ผมจะสอนตั้งแต่ step แรกเรื่องของการไปดึงตัวของรายงาน การดูตัวของ report แล้วก็ไปลงเรื่องของการยื่นภาษีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลงในแต่ละ step ให้นะครับ อย่างแรกนะครับจะเข้าไปที่ตัวของ Shopee Seller Balance นะครับ ไปที่รายรับของฉันนะครับ ไปที่รายรับของฉัน เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ รายรับของฉัน ถ้านะครับตัวของ Shopee มีการปรับ ผมว่าจะปรับไม่เยอะ แต่จะส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เอาเอาตัวของผมมานะครับ มันก็อาจจะมีรายได้หรือไม่มีรายได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ไปที่รายรับของฉันนะครับ ไปแท็บการเงินนะครับ ไปตัวของแท็บการเงิน แล้วก็ไปรายรับของฉันนะครับ เสร็จแล้วก็ไปต้องไปเลือกช่วงเวลานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ โอนเงินแล้วนะครับ ไปที่โอนเงินแล้วนะครับ ไปที่โอนเงินแล้วนะครับ ก็เลือกช่วงเวลา แล้วก็ส่งออกนะครับ ไฟล์มันก็จะออกมาในรูปแบบตัวของ Excel นะครับ เราจะใช้ไฟล์ Excel ในในการทำนะครับ โอเค ในลำดับถัดไปนะครับ เราก็จะได้ตัวของรายงาน Shopee ที่เราจะใช้สำหรับการยื่นภาษีนะครับ เป็นตัวของ Excel ที่ได้นะครับ ตัว Excel ที่ได้นะครับ มันก็จะมีตัวแท็บ แท็บก็คือตัว Excel มันจะมีแท็บด้านล่างนะครับ เราไปที่แท็บอันสุดท้ายนะครับ ก็คือ Summary นะครับ โอเค ไปที่ Summary อีกขั้นรายได้เลยคำสั่งซื้อที่สำเร็จ Service Fee Detail ค่าบริการ แล้วก็ Summary รายงานสรุปตามหัวข้อ โอเค มาทำความเข้าใจในรายละเอียดในแท็บต่างๆนะครับ แท็บ Income ก็คือรายงานการเงินตามคำสั่งซื้อโอเค ผมจะยังไม่ไปสอนนะครับ step เรื่องของการออกเอกสารนะครับ เพราะว่า step การออกเอกสารนะมันต้องเอาตัวของคำสั่งซื้อกับตัวของรายได้เอามาใช้ตัวของ pivot table นะครับในการทำนะครับการทำข้อมูลนะครับ หรือการที่เราจะส่งเอกสารหรือหลักฐานให้กับตัวของสรรพากรนะครับ อันนี้ก็ตัวสำคัญ อันนี้ผมก็ ให้ดูคร่าวๆกันนะครับ แต่ว่าเราเน้นนะ A ค่าจัดส่งที่ชำระโดยผู้ซื้อ ค่าจัดส่งสินค้าที่ออกโดย Shopee ค่าจัดส่งที่ Shopee ชำระโดยชื่อของคุณ ค่าคอมมิชชั่น ค่าบริการ โอนเงินต่างๆ นี่คือตัวของค่าใช้จ่ายนะครับของ Shopee โอเค นี้มาแท็บมาแท็บที่สองนะครับ ก็คือตัวของ Service Fee Detail นะครับ ซึ่งแสดงค่าบริการจากโปรแกรมส่งฟรีร้านโค้ด โค้ดคุ้มและส่วนลดร้านโค้ดคุ้มนะครับ อ่ะนี้ตัวของส่วนลด ข้อมูลรายงานทางการแสดงเฉพาะข้อมูลรายการที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เลือกเท่านั้นนะอันนี้สำคัญ นะครับ อ่าเรามาส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผม จะเน้นก็คือรายได้นะครับเราจะเอารายได้ไปใช้ในการยื่นนะครับ ในนี้ผมจะ ตั้งตัวอย่างก็คือใช้วิธีการแบบเหมาจ่าย นะครับ ตัวของเหมาจ่าย นะครับคำว่าเหมาจ่าย นะครับ ไม่ใช่ว่า เงินได้ทุกประเภทสามารถเลือกแบบเหมาจ่ายได้นะครับ ต้องเป็นเงินได้ที่สรรพากรระบุเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวของขายของออนไลน์มันจะเป็น สี่สิบวงเล็บแปด นะครับ สี่สิบวงเล็บแปดนะครับ เหมาจ่ายแล้วก็หัก ค่าใช้จ่ายได้นะครับ อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าถ้ารับมาหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะหักได้ หกสิบ จะเหลือ ยอด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอาไปใช้ในการยื่นเสียภาษี นะครับ อย่างในตัวของ หัวข้อทางการเงินนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าตัวของ อันนี้มันอยู่ในแท็บของ Summary นะครับ ก็จะโชว์ตัวของรายได้ ขึ้นมานะครับ นี้ตัวนี้จะเป็นตัวของค่าใช้จ่าย เงินได้จากการขายสินค้าบน Shopee นะครับ เงินได้จากการขาย ที่เราจะเอามาใช้ในการยื่นเสียภาษีนะครับ ก็คือตัวของค่าสินค้า ลบด้วยส่วนลดจากผู้ขายเท่านั้นด้วยนะครับ ไม่ใช่ส่วนลด ของ Shopee โดยตรงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวส่วนลดของ Shopee มันจะเป็นประเด็นว่าทาง Shopee เขาจะ เขาไม่ได้คืนเงินให้นะครับ ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะก็ให้ตามราคาสินค้าของเรานะครับ แล้วค่าจัดส่งที่ชำระโดยผู้ซื้อ นะครับ ก็จะมี นะครับ ตัว A B บี หนึ่ง แล้วก็ บี สอง อ๋อมีตัวนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นจากตัวอย่างนะครับ เราก็จะคำนวณได้ดังนี้นะครับ สี่พันสองร้อยแปด บาท ลบด้วย หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้นะครับก้อนนี้ นี่คือส่วนลดที่เราสามารถเอามาลด สำหรับการยื่นแบบนะครับ ตัวของแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ร้านค้าออนไลน์นะครับ ทุกประเภทนะครับ มีการยื่นแบบที่มีความ เหมือนกันคล้ายกันนะครับ แต่ต่างกันแค่ว่าเรื่องของการดึงข้อมูล แล้วก็เอามาสรุปเรื่องของภาษี ซึ่งผมได้พูดไปทั้งหมดแล้วนะครับ ในก่อน ตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้เราจะมาเน้นเรื่องของการยื่นภาษีอย่างเดียวนะว่ายื่นอย่างไร คำนวณอย่างไร รายได้เท่าไหร่ถึงต้องเสียภาษีนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปที่คลิปนี้คลิปเดียวกันนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์นะครับ ของกรมสรรพากรนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะ search นะครับ เราก็ search คำว่ายื่นภาษีนะครับ ยื่นภาษีออนไลน์นะครับ แล้วก็คลิกนะครับ เข้าไปได้นะครับ สำหรับใครยังไม่มีรหัสเราก็ไปสมัครสมาชิกนะครับ เราก็สามารถยื่นได้ แต่ก่อนที่เราจะยื่นภาษีนะครับ ต้องมีตัวโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ในการสมัครนะครับ อยู่ข้างตัวหรือ มือถืออันใหม่ก็ได้นะครับ เบอร์ใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็อยู่ข้างตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับ สิบสาม หลักก็คือเลขบัตรประชาชนเรานั่นเองนะครับ ส่วนรหัสผ่านก็รหัสที่เราใช้นะครับ ถ้าเกิดลืมแล้วก็ตั้งรหัสใหม่ได้ไม่ยากนะครับ ต้องมีอีเมลนะครับ เตรียมมือถือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการส่งตัวของรหัสนะครับ หกหลัก นะครับ ส่งไปให้ในมือถือเราต้องเอามากรอกนะครับ แล้วก็มันจะเป็น โอ ที พี นะครับ จะสามารถกรอกได้นะครับ ภายในผมไม่จำไม่ได้นะอาจจะประมาณ ห้า นาทีนะครับ ประมาณ ห้า นาที หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ จะเห็นนะครับว่าตัววิ่งมันจะวิ่งนะครับ ก็จะส่ง นะครับ รหัส โอ ที พี ไปที่มือถือเราทุกครั้งที่เราเข้า จำนะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าตัว เว็บไซต์ของสรรพากรนะครับ เราต้องอเตรียมมือถือด้วยทุกครั้งนะครับ ต้องต้องใช้รหัส โอ ที พี ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับสำหรับการยื่นภาษีปลายปี เราก็ยื่นภงด เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเรามีรายได้หลายทาง เช่น มีเงินเดือน มีฟรีแลนซ์ ขายของออนไลน์ รายได้อื่นๆนะครับ แล้วก็ ยื่นตัวของแบบพนเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ เก้าหนึ่ง ก็คือเรามีรายได้ทางเดียว เช่นมีเงินเดือนอย่างเดียวเลย ไม่มีรายได้อื่นๆเลยนะครับ ก็ยื่น เก้าหนึ่ง ได้นะครับ ส่วนภงดเก้าสี่ เรายื่นแล้วเมื่อตอนกลางปีนะครับสำหรับคนที่มีรายได้นะครับ เงินได้ประเภทที่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ประเภทที่ ห้า ค่าเช่า หก วิชาชีพหมอแพทย์นะครับ เจ็ด รับเหมาก่อสร้าง แปด ขายของออนไลน์ แล้วก็อื่นๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปศึกษา เองอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคำถามพอมาถึงหน้านี้นะครับ มีคนคำถามว่าเราไม่ได้ยื่นภาษีกลางปีต้องทำยังไงนะครับ ก็เหมือนทุกเคสนะครับ ไม่ว่าเราจะเคยยื่นหรือไม่เคยยื่นภาษีมาก่อน เราเอาปัจจุบันเป็นหลักนะครับ ยื่นปัจจุบันเป็นหลัก ตัวของกลางปีเดี๋ยวค่อยว่ากันจะมาแก้ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ยื่นปลายปีเป็นหลักนะครับ แต่คนที่ยื่น ตัวของกลางปีไปแล้วสิ่งที่เราต้อง เน้นย้ำคือต้องเอาแบบ กลางปีมาด้วยนะครับ ว่าเรามีตัวของเครดิตภาษีไว้ไหม มีเสียภาษี ของกลางปีไปแล้วเท่าไหร่นะครับ เรา ไม่ควรมาเสียภาษีซ้ำนะครับ อย่ามาเสียภาษีซ้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาสู่นะครับ ขั้นตอนการยื่นภาษี ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะครับ ทางสรรพากรก็มีสเต็ปไว้ให้เรียบร้อยนะครับ มีเลข ข้อมูลบัตรประชาชนนะครับ กรณีถ้าเกิดมีร้านค้ามากกว่าหนึ่งร้าน หมายความว่าอะไรครับ หนึ่งคนสามารถมีร้านค้าได้มากกว่าหนึ่งร้านนะครับ เช่น บางคนทำร้านอาหารก็ไปจดทะเบียนพาณิชย์ บางคนทำ มีขายของหน้าร้านก็ไปจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ มีร้านนู้นร้านนี้ก็ไปจดทะเบียนพาณิชย์ ใน หลายๆท้องที่นะครับ อันนี้เราก็มาสามารถเอามากรอกได้นะครับ สิ่งสำคัญที่ผมจะเน้นย้ำและก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้คือ เมื่อไหร่ที่คุณจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ ข้อมูลมันไปถึงสรรพากรแล้ว อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าปัจจุบันมันใช้ Big Data นะครับ พอเราจดทะเบียนพาณิชย์ที่สำนักงานเขตนะครับ มันก็เชื่อมข้อมูลเลยว่า คุณจดทะเบียนพาณิชย์แล้วนะครับ คุณต้องยื่นภาษี นะครับ ถ้าไม่ยื่นภาษีมีจดหมายมาถึงบ้านแน่นอนนะครับ เพราะว่า ทางสรรพากรใช้ เอ ไอ เป็นตัวจับข้อมูล <laughs> แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ เอ ไอ ในการปริ้น เอกสารปริ้นจดหมายเพื่อส่งไปหา ตัวของร้านค้าของบุคคลนั้นด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราจดทะเบียนพาณิชย์แล้ว แล้วเราเลิกกิจการควรไปจดเลิกนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ นั้นมันจะติดอยู่ในระบบ ค้างอยู่ในระบบอยู่อย่างนั้นครับ จดหมายมันก็จะมาทุกปีมาทุกปี เราก็สงสัยว่า เราเลิกกิจการไปแล้วทำไมจดหมายมันยังมาอยู่นะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ จดทะเบียนพาณิชย์ ต้องยื่นภาษี ถ้าเลิกกิจการต้องไปจดยกเลิกนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของสถานะนะครับ แต่นี้ผมจะให้มาดูนะครับ สถานะมันก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับ หลายแบบ แล้วก็ตัวของร้านค้าสามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งร้านค้านะครับ สามารถเพิ่มได้กว่าหนึ่งร้านค้านะครับ ก็ข้อมูลก็คือที่เราไปจดทะเบียนพาณิชย์นะครับ เราก็เอามากรอกไว้ได้เลย คราวนี้เราก็มาสู่ตัวของเรื่องของการกรอกข้อมูลนะครับ เรื่องของภาษีนะครับ เรื่องของค่าลดหย่อนต่างๆนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ พอหลังจากที่เรากดถัดไปแล้วมันก็มาสู่ตัวของ step ที่สอง ก็คือกรอกเงินได้นะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ เราต้องรู้เงินได้ของเราว่าเงินได้ของเราอยู่ประเภทไหน เช่นตัวของเงินเดือน สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง อ่า ฟรีแลนซ์ พวกค่าเบี้ยเลี้ยงอื่นๆ สี่สิบ วงเล็บสอง นะครับ แล้วก็เงินได้การที่เราไปเอาเงินไปลงทุนในกองทุนต่างๆนะครับ ค่าลิขสิทธิ์สิทธิบัตรต่างๆ มันก็จะไล่มานะครับ สี่สิบ วงเล็บสาม สิบสี่ สิบ วงเล็บสี่ มีค่าเช่าบ้านนะครับ สี่สิบ วงเล็บห้า นะครับ เป็นหมอแพทย์ สี่สิบ วงเล็บหก นะครับ แล้วก็พวกรับเหมาก่อสร้าง สี่สิบ วงเล็บเจ็ด นะครับ เขาขายของออนไลน์ แล้วก็อื่นๆจะมากองอยู่ที่ สี่สิบ วงเล็บแปด นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องรู้ข้อมูลก่อนนะครับ ซึ่งคำถามที่ตามมาที่เจอประจำเลยคือว่าถ้าบริษัทยื่นหักหน้าที่จ่ายให้ทุกเดือนอยู่แล้ว บริษัทมีการยื่นหักหน้าที่จ่ายให้ทุกเดือนอยู่แล้ว เรายังต้องมายื่นเสียภาษีอยู่หรือเปล่านะครับ แน่นอนครับคำตอบนี้ไม่ยากเลยครับ ยังต้องยื่นเสียภาษีอยู่นะครับ เพราะการยื่นเสียภาษีมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าหนึ่งเราสามารถขอคืน ขอคืนภาษีได้ ถ้าเกิดเราถูกหักมากไปนะครับ เรายังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องถูกหัก หรือเรามีการซื้อค่าลดหย่อนมาเพิ่ม ตอนหลัง ตอนสิ้นปี เราขอคืนได้ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นเราตรวจดูนะครับว่าเรามีรายได้อะไรบ้างนะครับ แต่ผมจะมาเน้นย้ำ เนื่องจากว่าตรงนี้เราพูดเรื่องแพลตฟอร์มออนไลน์ ผมจะมาเน้นย้ำว่าตัว สี่สิบ วงเล็บแปด นะครับ สี่สิบ วงเล็บแปด ซึ่งนะครับตัว สี่สิบ วงเล็บแปด นี้นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ เดี๋ยวผมขอขยายนะครับ ขอขยายนิดนึงนะครับ ว่าเวลาเราเลือกประเภทนะครับเลือกประเภทเราต้องเลือกมันมีประเภทธุรกิจสี่สิบวงเล็บแปดมันมีเยอะมากนะครับ แต่เราต้องเลือกว่าการขายของนอกจากที่ระบุไว้ในข้ออื่นซึ่งผู้ขายมิได้เป็นผู้ผลิตอันนี้สำคัญนะครับผู้ขายมิได้เป็นผู้ผลิต นะครับแต่เป็นเป็นคนที่ไปรับซื้อแล้วเอามาขายต่อนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ผลิตมันก็มีแยกประเภทของมันอีกนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ ลอง ว่ารายได้ตลอดทั้งปีขายของออนไลน์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ว่าต้องเสียภาษีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมีบอก นะครับเฉลยอีกนะครับว่า รายได้เท่าไหร่ที่ต้องเสียภาษีนะครับผมจะเลือกแบบหักเหมา หักเหมาข้อดีของมันก็คือว่าถ้า ธุรกิจของคุณ มันหาค่าใช้จ่ายมายากมากๆเช่น อะไรบ้างครับเช่นเรา ซื้อขายกับ ชาวนาชาวไร่ชาวสวน ซึ่งเขาจะไม่มีเอกสารให้เราเลยนะครับอันนี้สำคัญมาก แล้วถ้าเกิดเราทำธุรกิจที่มันไม่มีเอกสารค่าใช้จ่าย เราเลือกแบบเหมาจ่าย ดีที่สุด และเป็นเฉพาะตัวของบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับที่สามารถเลือกเหมาจ่ายได้ ถ้าเกิดเป็นตัวนิติบุคคลหรือบริษัทห้างหุ้นส่วนมันเลือกไม่ได้นะครับ แต่นะครับพอเรามาถึงประเด็นนี้นะครับ ถ้าเราสามารถ จัดการตัวของเอกสารค่าใช้จ่ายได้นะครับในทุกๆส่วนนะครับ ไม่ว่าค่าสินค้าค่าจ้าง ทุกๆอย่างนะครับ เราสามารถเลือกแบบหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้ แต่ต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายต้องมีการเก็บเอกสารนะครับ และตัวเอกสารที่เป็นค่าใช้จ่ายต้องระบุ ตัวของชื่อที่อยู่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ทั้งของผู้ซื้อ และผู้ให้บริการ หรือผู้ขายด้วย นะครับที่ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดให้มัน ชัดเจนขึ้นก็แนบตัวของสลิป เงินโอนว่าเรามีการจ่ายไปจริง ก็จะ สามารถเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้นะครับอันนี้ต้องเก็บไว้อย่างน้อยห้าปีนะครับ สรรพากรขอตรวจต้องมีให้ตรวจ และเมื่อไหร่ที่เราเลือก หักค่าใช้จ่ายตามจริงไปแล้ว พอเราส่งเอกสารไปแล้วสรรพากรบอกว่าใช้ไม่ได้เราไม่สามารถกลับมาเลือกแบบหักเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับเฉพาะปีนั้นนะครับเช่นเรากำลังยื่นภาษีปีหกหกนะครับ ปีหกเราก็ต้องยึดแบบเหมาจ่ายไปนะครับก่อนนะครับพอปีหกเจ็ด ปีหกเจ็ดเราก็จะมาเปลี่ยนก็ได้หกเจ็ด หกแปดเราจะเปลี่ยนก็ได้หรือจะสลับไปสลับมาก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ คราวนี้นะครับผมก็มีการกรอกตัวของข้อมูลนะครับ อันนี้ผมมีการกรอกตัวของข้อมูลไว้ให้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าเสียภาษีนะครับหักเหมา มันก็คือคูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวของหักในที่จ่าย เช่นเราเป็นพนักงาน มีการหักในจ่าย หรือเราไปรับจ้างคนอื่นนะครับ แล้วมีการหักในจ่าย เราก็เอามาเป็นหักได้อีกนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นนะครับว่าเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เห็นไหมครับ จาก หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับ แต่พอหักค่าแบบเหมาจ่ายแล้วมันจะเหลือแค่ ห้าหมื่นหกพัน บาท ก่อนที่จะคำนวณภาษีนะครับ ยอดนี้คือก่อนที่จะคำนวณภาษีนะครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลรายได้เราเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมาส่วนเรื่องของค่าลดหย่อนนะครับ ซึ่งค่าลดหย่อนนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ แต่เขาจะมีหลักๆมาให้เราเราแล้ว หกหมื่น มีหลักๆมาให้เราแล้ว หกหมื่น นะครับ ดังนั้นเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมครับว่าจากแสนสี่หักเหมาไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าหมื่นหกพัน แล้วมันมีค่าลดหย่อนค่าลดหย่อนส่วนตัวอีก หกหมื่น นะครับ ดังนั้นมันแทบจะไม่เหลือเงินได้ที่จะเอามาคำนวณภาษีเลยนะครับ ใน ในเคสนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีรายได้เยอะๆ ก็ใช้เรื่องของการวางแผนภาษีนะครับ หาที่ปรึกษานะครับ ในการวางแผนภาษี ลดหย่อนบุตรยังไง เลี้ยงดูบิดามารดายังไง เบี้ยประกันยังไงนะครับ เราก็มาเรื่องของการวางแผนภาษีกันนะครับ ถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลโดยปกตินะครับ ของปีที่ผ่านมาพวกเงินเงินบริจาคนะครับ ที่เราใช้เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ให้กับวัดนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ให้กับวัด แล้วเราใช้บัญชีชื่อเรา นามสกุลเรา มันจะผูกมาอัตโนมัติ บางครั้งมันมาโชว์ให้เลยนะครับ ของผมมีมีมาโชว์นะครับ แต่ผมน่าจะโพสต์ไปในตัวของคลิปก่อนหน้านี้สามารถไปดูได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันมันมีเรื่องพวกลดหย่อนที่เป็นซื้อสินค้านะครับ การพวกใบกำกับภาษี e-tax invoice นะครับ ต่างๆมันมาโชว์นะครับ แต่ที่ผมพูดไปก่อนตัวของคลิปนี้คือว่าต้องระวังนะครับ มันมาโชว์แต่ ไม่สามารถใช้ได้ทั้งหมดต้องไปเลือกลบออกหรืออัปโหลดเข้าไปนะครับอันที่ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายบางตัวพวกค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนะครับค่าน้ำค่าไฟที่มันไม่สามารถใช้ได้นะครับถึงแม้มีตัวของใบกำกับภาษีก็ตามนะครับไม่สามารถมาลดหย่อนได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลแล้วมันก็จะมาเด้งสู่ตัวของเรื่องของแบบที่เราสามารถปริ้น แบบเก็บไว้ได้หรือจะยืนยันยื่นแบบถ้าเกิดเรายืนยันยื่นแบบนะครับกรณีถ้าเกิดเรามีภาษีที่ต้องเสีย เราสามารถใช้การสแกน คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยอดภาษีสูงๆสามารถผ่อนชำระได้อย่างน้อยสามงวดหรือสามเดือนนะครับ หลังจากที่เรายื่นแบบนะครับ หลังจากที่เรายื่นแบบซึ่ง อันนี้ผมจะไม่ได้มาสอนในตัวของขั้นตอนผ่อนชำระนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมผ่านเรื่องของการใส่ข้อมูลเสื้อผู้เสียภาษีในขั้นตอนแรกนะครับ แล้วก็เรื่องของการกรอกเงินได้ นะครับ เรื่องของการกรอกค่าลดหย่อนขั้นตอนที่สาม แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ขั้นตอนที่ห้าการยืนยันยอด ยืนยันแบบนะครับ อันนี้ผมจะสอนแค่ห้า step นี้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้ลงลึกนะครับตัวของ อะไรที่มากกว่านี้นะครับดังนั้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับที่ผมบอกว่าเป็นเงินรายได้ของผมตอนแรกนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีสักบาทเลยนะครับถ้าเกิดมีตัวของหักจ่ายสามารถขอคืนได้อีก แต่ก็ต้องมีการยื่นตัวของห้าสิบทวิ ให้กับทางตัวของกรมสรรพากรด้วยนะครับต้องส่งตัวของห้าสิบทวิให้กับกรมสรรพากรด้วยซึ่ง บอกได้เลยนะครับว่า ถ้าเกิดไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับมันมีการตรวจเช็ค กรณี บริษัทนะครับห้างหุ้นส่วน นิติบุคคลที่มีการหักรายจ่ายไปแล้วรายได้เราจะไป ออยู่ในระบบ อัตโนมัติยกเว้นการยื่นแบบที่เป็นกระดาษนะครับการยื่นแบบที่กระดาษ ต้องใช้เวลานะครับบางครั้ง สามเดือนหกเดือนกว่าจะขึ้นระบบ และมันไม่โชว์ด้วยนะครับ ใครอยากรู้ว่ารายได้ของเรามีหักจ่ายเท่าไหร่ นะครับเราสามารถไปขอ ได้ที่กรมสรรพากรพื้นที่นะครับเอาบัตรประชาชนไปนะครับ แล้วก็เตรียมค่าธรรมเนียมไปนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับแต่ก็ลองไป สอบถาม กับทางสรรพากรดูนะครับ ก่อนที่จะจบตัวของคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเน้นย้ำนะว่า ถ้าเกิดเป็นตัวของขายของออนไลน์นะครับผมเน้นนะครับขายของออนไลน์หรือ ตัวของ เงินได้ที่สามารถหักเหมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง มันจะไม่ได้ทุกอาชีพนะครับที่หัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้เท่าไหร่ถึงต้องเสียภาษีนะครับโดย ผมให้ค่าลดหย่อนแค่ หกหมื่น บาทเฉพาะค่าลดหย่อน พื้นฐานที่ทุกคนต้องมีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดดูนะครับจากตัวของสไลด์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่า เงินได้ สองแสนห้าหมื่น บาทยังไม่ต้องเสียภาษี เงินได้ ห้าแสน บาทและเลือก หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่าย ยังไม่ต้องเสียภาษี เงินได้ หนึ่งล้านบาท เสียภาษีแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เงินได้ สองล้านบาท เสียภาษีแค่ หกหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เงินได้ ห้าล้านบาท เสียภาษีแค่ สามแสนห้าหมื่น บาท ดังนั้นอันนี้เอาไว้คร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดมีอะไรต้องแก้ไขเดี๋ยวผมอาจจะ มาบอกหรือคอมเมนต์ก็ได้นะครับ แต่ว่านี้ดูเป็นคร่าวๆ ดูเป็นไอเดียนะครับ สิ่งที่ผมจะเน้นย้ำ ก็คือนะครับ รายได้ตั้งแต่ หนึ่งล้านแปดแสน บาท มันจะไปเจอภาษีตัวหนึ่งคือตัวของ แวต ซึ่ง มันมีประเด็นคนที่โดนค่าปรับเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับ มากๆ ส่วนใหญ่จะไปเจอประเด็นพวกนี้นะครับ เยอะๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากวางแผนนะครับ เรื่องของภาษีนะครับ ก็สามารถ เข้าไปศึกษาได้นะครับ จากในตัวของคอร์ส ตัวของบัญชีภาษีขายของออนไลน์นะครับ ตัวของ TikTok Shopee Lazada นะครับ ก็ทักมาทาง Inbox ได้นะครับ หรือใครอยากจะวางแผนเรื่องของภาษีนะครับ ขายของออนไลน์ก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีทีมงานคอยตอบนะครับ แล้วก็อาจจะขอเบอร์โทรติดต่อ หรือใครอยากจะทำบัญชี นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็หวังว่าตัวของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนและพบกันใหม่กันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ